แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ได้เฮนะคะ เงินเข้าอีกแล้วค่ะสำหรับการจ่ายเงิน 2 งวดรวดเดียวเลยนะคะ จ่ายจริงโอนจริงค่ะ 18 พฤษภาคม 2566 ทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวล่าสุดกรมการค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์นะคะ ออกมาแจ้งข่าวดี ในการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวเดินทางมาถึงงวดที่ 30 แล้วก็ 31 แล้ว งวดที่ 30 นะคะ มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยว 29 เมษายน ถึง 5 พฤษภาคม ได้รับการจ่ายเงินชดเชย 1 ชนิดข้าวก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 13,660 บาท 28 สตางค์ จ่ายเงินชดเชยอยู่ที่ 339 บาท 72 สตางค์ค่ะ ตามมาด้วยข้าวเปลือกปทุมธานีราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 11,417 บาทนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ข้าวเปลือกเจ้าอยู่ที่ 11,144 บาท แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวอยู่ที่ 12,628 บาท 43 สตางค์ ซึ่งในส่วนของข้าวเปลือกปทุมธานีข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกเหนียว ราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าที่ประกันไว้จึงไม่ได้รับการจ่ายเงินชดเชย เพราะฉะนั้นงวดที่ 30 จ่ายเฉพาะในส่วนของข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ค่ะ ส่วนงวดที่ 30 ก็มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีการดำเนินการจ่ายเงินสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ 6 ถึง 12 พฤษภาคม 2566 ปรากฏว่ามีแค่1ชนิดข้าว ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 13,686 บาท ราคาส่วนต่างอยู่ที่ 313 บาท 92 สตางค์ จึงได้รับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างในวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 แต่ว่าข้าวเปลือกปทุมธานีข้าวเปลือกเช่าข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ราคาสูงกว่าเกณฑ์กลางที่วางไว้นะคะ จึงไม่ได้รับการจ่ายเงินชดเชย เอาละค่ะข่าวดีมาแล้วนะคะ เดินทางมาถึงงวดสุดท้ายแล้วสำหรับการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดที่ 30 แล้วก็งวดที่ 31 รับเงินจากทางธนาคารธกส.ในวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 นี้พร้อมกันทั่วประเทศยินดีด้วยค่ะ